เฮ็ดพิลึกอีหลีเพราะว่า
เปลี่ยนทั้งท้องยังไงผมนี่แล้วเรียบร้อย เอา
แข็งแรงครับ
อันเที่ยวไปถวายวัดใดก่อนคุณพ่อท่านใช่
วัด ไอ้
ป่า
วัดป่า
โนนสมบูรณ์บ้านโคกใสนี่แหละ
ที่พักสงฆ์ชาญชัยโนนสมบูรณ์บ้านโคกใส
โอ้ อยู่ข้างเขตทั้งคุ้มใด หมายถึงว่าวัดป่านี่อยู่ทั้งทิศใดของบ้านโคกใสแม่คุณพ่อ
ตะวันออกครับตะวันออกหมู่บ้าน
ตะวันออกหมู่บ้านไปห่างจากหมู่บ้านไปประมาณจัก2 กิโลบ่
ประมาณครับ2 กิโล
อ๋อเดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ด จริงๆแล้ววัดหมองนี้นี่เป็นของคุณพ่อชาญชัยแก้วชาลีนี่แหละเป็นผู้บริจาคเป็นบ่
ครับผม
ให้เพิ่นตั้งที่พักสงฆ์ กำลังดำเนินการไปอยู่กำลังพัฒนาไป อันนี้คือ
แต่ก่อนมีพระประธานองค์หนึ่งวันนี้มีสององค์แล้ว
ก็เลยเฮ็ดตัวเฮ็ดแค่นี่ไปว่าง
แค่ไปว่า
จริงๆแล้วศาลาก็จะบ่ทันแล้วเนาะศาลายังโปร่งอยู่เนาะ แม่มีแต่หลังคาแล้วก็พื้น นี่ก็บ่ได้เฮ็ดหรูหราหยังเพียงแต่ว่าลาดไว้ซื่อๆเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
ผู้ใดมีฟังเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีจิตศรัทธา มาซอยเหลือ วัดนี่เนี่ยเพราะว่ามีอาจารย์ ประจำอยู่หั่น
อาจารย์แดงครับ
อาจารย์แดง
อาจารย์แดง
ฉายาเพิ่นว่าจั่งใด
ฉายาพระก็บ่รู้
บ่รู้แม่นบ่โอ้เฮาก็บ่อยู่บ่จั่งใด
มาอยู่
ครับมา
อ๋อ
ประมาณเดือนนี่ล่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อลองสั่นเนาะคุณพ่อชาลีเนาะ
ครับครับ
ไอ้มื้อนี้เป็นไผเนี่ยมาเฮ็ดซอย
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อสุทิน khosakun ครับครับคุณพ่อไอเอกพจน์
เอกพจน์บ่
ขอสกุลครับ
เอา แล้วก็
ซอยทั้งอาหารการกินทั้ง
ปิดท้ายรายการโดยกับหลานปากเนาะนี่มาไหว้ซอยเงี้ยๆๆไปพอได้เรียนไปเป็นไง คุณพ่อ งบประมาณตัวนี้นี่คือ เฮ็ดไปแล้วนี่ เฮาใส่งบประมาณของตัวเองหรืองบประมาณทางวัดเพิ่น
เป็นงบประมาณจาก เจ้าจากกัน อันนี้แหละครับผู้อื่นเป็นเจ้าภาพ
โอ้เป็นเจ้าภาพร่วมกันค่อยเฮ็ดไปเนาะ
ใช่ก็
ครับ
มีส่วนร่วมในค่าใช้จ่ายผมกับผมก็มีส่วนร่วม
ครับ
แต่ว่าซื้อไม้อัดเหล็กตะปู
มาเฮ็ดจังซี่
ค่าสร้างคุณพี่สุทินค่าค่ากิน
ครับ ครับครับ
ค่าเชียงใหม่
ซอยเหลือกันไปเนาะคุณพ่อเนาะ
ซอยเหลือกันไป
บางโอกาสหน้าเดี๋ยว
บ้านเฮา
อันนี้เฮาสิเอาไปเดี๋ยวนี้บ่นี่เฮงเดี๋ยวหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เอาขึ้นรถไปบ่เฮาไว้นี่ก่อน
ต้องสิปรึกษากันอยู่กับพ่อใหญ่วัดว่าสิเอาจังใด
โอ้ อ่านคุณพ่ออ่านแก้วใช่อ่านคุณพ่อออดนี่ว่าจังไดเอาขึ้นไปเดี๋ยวนี้บ่เฮาไว้ให้ฝนตกห้ามก่อนบ่มื้อแลงเฮาได ฟังได
ก็คันแล้วก็ยังไปเลยครับ
โอ้
ไปเลย
โอ้เอาไปไว้พุ่นเลยติ
ไปเลย
เป็นไดเป็นตาแข็งแรงบ่คุณพ่อ
โอ้สุดยอด
ตัวกลางมันอันเฮาคือบ่ยึดแน่นี่
ยึดหมู่ไหนอีกมันไม่อยู่ยึดเลยครับ
แป้นบ่
ยึดแป้นน่ะยึดตรงมันไหมตึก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 ไปนี่นะ กันมันโกงไหม
ก็มีส่วน
เอายึดซะ
มีส่วนอยู่เลย
ครับครับครับ
มีส่วนอยู่
ครับครับยึดไปก่อนเนาะ